สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้เราเปลี่ยนหม่องขายเด้มื้อเนี่ย
ฮะ
มื้อนี้เรามาขายอยู่ไสจ้า
สวัสดีครับ เข้ามาขายอยู่
หน้าอนามัย
โรงพยาบาล
เพิ่นสิมาประชุมอสม.เห็นบ่พี่น้องโอ้ เขาก็ได้มาขาย
เออ นี่แม่ขาว่า พ่อหนูปวดขาว่าซั่น พ่อบัดนี้ย่างไป ล้มเว้ยหัวเข่าเลิน
นั่น
เพราะว่าเอ้าทำไมล่ะว่าซั่นหนูปวดขาเขาเลยอุ้มไป ซื้อขนม
ขามันอ่อน
เออว่าปวดขาว่าซั่น
เพิ่นลูกค้ามาสั่งไส้กรอกกินกับข้าวเอาแบบย่างให้ ตาหน่อยกำลังย่างนี่แหละ มื้อนี้เพิ่นมีประชุมอสม.เฮาก็ ต้องมาขาย เพราะว่ามัน7-8หมู่บ้านพุ่นเนาะพี่น้องย่างขึ้นไว้ ถ้าเที่ยยามเพิ่นมาเดี๋ยวมันบ่ทันเพิ่น ก็ย่างไว้ย่างไว้เลย ยามเพิ่นมาก็ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เนาะค่ะพี่น้อง ประชุมอสม. 9 โมงถึงเที่ยง
เพิ่นประชุม โดนอยู่บ่แม่
9 โมงฮอดเที่ยงหั่น
อืม
ไส้กรอกจ้าไส้กรอกวุ้นเส้น
ส้มบ่
บ่ครับ
บ่
ส้มบ่
ครับ
บ่ทันได้ส้มจ้ะ
อยากที่ส้มส้ม นี่จริงบ่
<laughs> มีครับ
เอาอันนี้
เอามา ขายหน้าอนามัย
แล้วหรือบ่เข้า
แล้วเอาไม่ได้บ่เห็น
แดดพี่น้องเดี๋ยวสิย้ายไปหมองหันจักหน่อยเลื่อนไปหมองหันจักหน่อย
ยังเนี่ย
นี่เดี๋ยวสิเลื่อนไปหมองนี้จักหน่อย
บ่มันนั่นเอามองนี้ละ
มันแดด
ฮะ
มันแดด เอาวางไว้เทิงหันละ
เอาพัก เบรกก็นะ
ให้เข้าเจ้าได้เห็น
ร้อนๆดิถ้าเขาเจ้าอยากได้ร้อนๆดิ
แมน
ร้อนๆห้ามเป่านะจ๊ะร้านนี้ ถ้าเป่าปรับ 500ถ้าใครอยากกินร้อนๆห้ามเป่า
พ่อค้ากับผีบ้า
เอา ลองมึงโหลดวะ นี่ไส้กรอกกินกับข้าวย่างให้พร้อม
ย่างให้ด้วย ใครสนใจสั่งได้จ้าไม้ละ10 บาท10 บาท
เจ้าก็เริ่มทยอยมาแล้ว
กินกับข้าวก็มี วุ้นเส้นกินกับขิงก็มี ขิงเราดองเอง พริก ผัก ผู้ใดสนใจกะ หน้าอนามัยนะคะ วันนี้ไม่ได้อยู่หน้าวัดนะคะ วันนี้มาขายที่หน้าอนามัย เพราะว่าอนามัยมีงาน เราก็ไปเรื่อยๆ ตรงไหนมีงาน <laughs> ตรงไหนมีงานก็จะเจอเรา ละแวกนี้ แต่ถ้าไม่ใช่ละแวกนี้เราก็ไม่ไปจ้า
พย่านเจ้าถิ่นตี
<laughs>
ถ้าอยากหากินไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่เฮ็ดก็บ่มี
บ่เฮ็ดก็บ่มีเด้ นอนซื่อๆบ่ได้เงินเด้
บ่เฮ็ดผู้ใดสิ หาให้
แม่น ก็ต้องหาแหละเนาะพี่น้องบ่ว่าแต่ผู้ใดแหละ
ข้าวน้ำซ้ำปลาลูกน้องมา
ซั่วเพิ่นสิได้มาซั่วเพิ่นสิได้มาเพิ่นก็เหน็ดเหนื่อย คือกัน
ลูก ไปโรงเรียน
มันก็ถนัดคนละอย่างแม่นบ่ล่ะพ่อ มันก็ถนัดคนละอย่าง
แม่น
เฮาสิ
แข่งกันบ่ได้ดอก
ไปแข่งกับเพิ่น แข่งกับคนที่เขานี่กว่าก็บ่ได้ แข่งกับคนที่เขาด้อยกว่าก็บ่ได้
ตาม
ตาม
ความสามารถของเจ้าของ
ความสามารถของเจ้าของ เจ้าของได้ส่ำใดก็ส่ำนั้น อย่า เอาตัวเจ้าของไปเปรียบกับคนอื่นแหมจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าเราเอาตัวเราไปเปรียบกับคนที่ดีรวยกว่า
เขาก็แพ้เขาหมดปี
เราก็สิทุกข์เด้ เราก็ทุกข์ เราเอาอันให้เรามองว่า คนที่เพิ่นนี่กว่าเรา เราก็ยังนี่เนาะเพิ่นก็ยังเฮ็ด
กินเลยก่อน
เพิ่นก็ยังบืน เพิ่นก็ยังสู้ แล้วเรามีครบซุอย่างเป็นหยังเราสิบ่สู้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เป็นหยังเราสิบ่นี่ เราก็บืนเอา เพนี่มักอาชีพค้าขายอยู่แล้ว
บืนจนมาส่งขาดพุ่นแล้วติ
แม่น บืนเอา บืนซุอย่างโลด มันบ่มีอันใด มาการันตีเราดอก เราก็ต้องบืน เราก็ต้องเฮ็ด ทำเท่านั้นถึงจะมีกิน
ลงไปกรุงเทพ
เราก็ขายได้เรื่อยๆ ขายเรื่อยๆ พ่อค้าก็หน้าดำคร่ำเครียด ยังไม่ได้กินข้าว เพย่างไส้กรอกจนว่าฝาเพขึ้น
ปิดตา
แต่ก็บ่เป็นหยังเพทาอัน <laughs> เพทาอันนั้นครีมอันจุฬาเฮิร์บอันกันฝ้าอยู่ซองละ 30 49 บาท
เขาต้องปิดตาย่างไส้กรอก นี่ ถ้าย่านหน้าดำกับปิดตาสิ
บ่ย้านเด้พี่น้อง ย้านบ่มีกิน ความดำเพบ่ย้านดอกเพสู้ตาย เห็นบ่ตากปงตากปลาอิหยังเพเฮ็ดเบิด หัวแต่ย้านเจ้าของแหล่เจ้าของดำ
ปิดตาย่างไส้กรอก
สิได้กินบ่
ของแท้
ปิดตาย่างไส้กรอกของแท้ ไส้กรอกวุ้นเส้น ไส้กรอกหมู สั่งได้จ้า
กินกับข้าวกินเล่นก็ได้จ้า
จ้ะ ขายไปเรื่อยๆเฮาทำเช้าซี่เฮาเพก็เฮ็ดเท่าที่แฮงเพไหวแหละพี่น้องจ๋าฝืนไปกว่านั้นมันก็บ่ไหว เห็นบ่ห่าลางคนว่าอั่นไปย่างมาอีกไปเฮ็ดมาอีกไปเฮ็ดมาอีกมันเฮ็ดบ่ไหว
บัว
มันก็
เฮ็ดก็คือ
เฮาเอาเท่าที่เฮาไหวเฮาจะโลภ
เท่าที่แห้งเจ้าของ
แฮ่งโลภ แฮ่งโลภแฮ่งบ่ได้เด้พี่น้อง
เงียน
ถ้าเกิดว่าร่างกายทรุดจั่งซี้ เอาบ่ได้จักบาทเลยทีนี้ ขาดต่องไป
ก็ต้องเดี๋ยวบ่มีเวลาให้ลูกให้เต้า
แม่น
โอ้ เออ เกี่ยวนั่งไหน
ก็ขายไป มื้อนี้เพิ่นก็มาประชุมอสมอสม วันนี้วันประชุมอสม ทุกวันที่20ของเดือน
บางทีเพิ่นยากเพิ่นก็เอาก่อน
ลางเที่ยก็18ลางเที่ยก็19 17แต่ว่าบ่เกิน20แหมจ้ะพี่น้องถ้าเกิน20ก็คือบ่ประชุมเพิ่นว่า เราสอบถามเด้
หางานตัว
มื้อใดเพิ่นประชุมมื้อใดเพิ่นหยังเราก็สอบถามเพิ่น แม่นบ่ล่ะ ผู้ใดอยากได้วันนี้อยู่หน้าอนามัยนะคะ
ออกอีเวนต์เขาเอิ้นว่าออกอีเวนต์
ไม่ได้อยู่หน้าวัด ปกติเราก็อยู่หน้าวัดผู้ใดผ่านไปผ่านมาเมื่อเช้ามีแต่คนมาถาม
มาฉีดวัคซีนมา
บ่ได้ขี่ซ้ำบาท
ครับเพิ่นประชุม
ว่าวัน
เพิ่นประชุม
อ๋อ
เขานัดมือนี้
ครับ
4 ปีบ่
4 ขวบเขานัดมือนี้วันที่20วันพุธ
ห้องข่อยนัดเดือนธันวาพุ่น
บาทนี้ นัดวันศุกร์บาทว่าหมอสิมาวันศุกร์บ่ครับ
ฉีดโรงพยาบาลก็ได้
อุตส่าห์หาโรงเรียน
ครับอ๋อ
วันศุกร์จังมาซั่น
ปกติวันศุกร์เขานัดวันศุกร์หา4 ขวบ เพราะว่า วัน
โรงพยาบาลเพิ่นฉีดมือใดแม่
หมอเต็มอยู่มาแต่โรงพยาบาลเต็ม หมอเต็มอยู่เรื่อง
เออเพิ่นนั่นมาประชุม
เออนั่นก็เลยนะ
อันนั้นห้องข่อยเพิ่นนัดพุ่นน่ะเพราะว่าข่อยไปฉีดมันเลท ข่อยไปฉีดเลทเพิ่นก็เลยนัดเดือนธันวาแน่ๆน่ะ
ลืม
ข่อยลืม
เอาก็ตรงเปตรงเปน่ะเขา
เออข่อยลืมบัดนี้เพิ่นก็เลยนัดเลทให้ฮอดเดือน
วันพุธวันศุกร์ฝากเขานัดวันศุกร์ว่ามึงบ่ว่าง เขาบ่ได้ว่าหรอกว่าเขาบอกเห็นมันยืด
บ่บ้างแล้วเพิ่นประชุม
วันศุกร์ก็สั่นบาทป่ะ เออ เขานัดวัน
เนี่ย ไปพี่น้องคลิปนี้ก็ขอไปก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวย่างไส้กรอกก่อน
โชคดีวันนี้โชคดี
ย่างไส้กรอก
โชคดี
ขึ้นจักหน่อยก่อน
เออวันนี้หนูโชคดีไม่เจ็บ
คลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนเด
เจ็บ้มือ
อที่ซอย มีน้ำใจเบิ่งคลิปให้ครอบครัวเฮา
วันนี้โชคดีไม่เจ็บ
เนาะค่ะแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวเฮาคลิปนี้ไปก่อนจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
เออไม่